สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ วันนี้พระท่านมาแล้วนะครับ
ก็ได้ติดลูกบอง
นิ่งเลย
คือใจเอง คือใจเองเจอเองเจอ แต่แม่มันเดินเองที่ตัวหนาจนบัดจึ้ง คือเอง คือเองวะ
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้องโอ้ควันหลงนะครับเมฆหมอกที่ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนยังคงมืดอยู่นะฮะเมื่อคืนอากาศเย็นมากนะครับวันนี้อุณหภูมิก็ไล่เรียงกว่าเมื่อวานนะครับก็เมื่อวาน 21 องศา วันนี้ก็ หมอกลง หนาจัดนะฮะ ขณะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ยัง หมอกยังไม่สางซาเนี่ยก็ บรรยากาศความเย็นเยือกของท้องทุ่ง วันนี้มีเมนูเด็ดนะครับที่คุณแม่บ้านนะครับก็คือ <laughs> ไข่ดาวนะครับ ไข่ดาวพร้อมกาแฟนมที่ได้ ใส่ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อ เป็นการก็เรียกว่าช่วยกันสืบพระศาสนา พุทธศาสนาเรียกว่าพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกา เราเป็นผู้มีส่วนในการที่จะทำรงไว้ซึ่ง พระรัตนตรัยจะอยู่ได้ก็เพราะชาวบ้านถ้าชาวบ้านไม่ช่วยกัน ศาสนาของเราก็อยู่ยากลำบากนะครับ บรรยากาศยามเช้าตรู่วันนี้นะพี่น้องเย็นสดชื่นสบาย ถึงจะหนาวแต่ก็หนาว ไม่หนาวรุนแรงไม่หนาวแบบมีลม ถ้าหนาวมีลมมาเย็นเยือกพัดผ่านโอ้ยหนาวถึงกระดูกนะครับ คลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ